เนื้อหน้าอก พี่น้อง โอ้โห นี่เครื่อง มื้อนี้ได้เมนูไก่อบโอ่งพี่น้อง นี่ไก่อบโอ่ง บ่เคยกินจักเทื่อดอก เพิ่งสิกินเป็นครั้งแรกนี่นะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็มีไอ้ตำบักหุ่งนำพร้อมพี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันโลดมื้อนี้ จวดโลด สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง กับไก่อบโอ่งพี่น้อง ไก่อบโอ่งนี่ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อหรอก เพิ่งสิกินเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเองดอก ซื้อเขามา เนี่ยพี่น้อง สีเหลืองแอมแถมเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันมา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จวดโลดพี่น้องเอ้ย
เอาติ๊บข้าวมาเผื่อนะ
ลองชิมไอ้ตำบักหุ่งก่อนเบิ่ง แซ่บอยู่ ตำบักหุ่งก็ได้สุดยอด ซื้อร้านเดียวกันเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย กับไก่ เบิ่งไก่ น้ำจิ้ม สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ว่ะ
โอ้ย อีเลตื่นแล้วบ่
ตำบักหุ่งนี่ก็คัก เข้าท่าอยู่ เนื้อหน้าอก พี่น้อง โอ้โห นี่เครื่อง หนังมัน หนังมันนุ่มบ่เบิ่ง หนังมันก็แซ่บเหมือนกัน เข้าท่า เข้าท่า แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย กะปูเค็มด้วยกว่ากะปูจืดเบิ่ง เป็นจังได๋ กะปูเค็ม มันเข้ากันดีเป็นอย่างนิดเนาะ ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ บ่แม่นปิ้งไก่ดอกพี่น้องเอ้ย ไก่อบโอ่ง เยี่ยมเยี่ยม ซดพร้อมนะ มันจั่งคักอยู่ บรรยากาศนั่งอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม มื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใดมื้อนี้ อื้อหือ พี่น้อง ปลายปีกมัน ຊີມປາຍປີກມັນນີ້. ປາຍປີກມັນນີ້ກໍຄັກດີ ແຊບຢູ່. ບໍ່ໜຽວ ນຸ້ມ ຫອມເຄື່ອງເທດພີ່ນ້ອງ. ນ່ອງນະ. หนูเอาไหม หนูกินไหม กินเข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาตรงนี้ นี่เอาเนื้อ เนี่ยเนื้อล้วนๆ กินเลย เอาข้าวไหม เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เอาก็กิน หนูกินไม่ได้หรอกน้ำจิ้มเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ อ่ะ กินเลย ເພິ່ງຕື່ນແຕ່ນອນ ເຫັນຖ່າຍແລ້ວກໍມາຫາໂລດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນກັບພີ່ນ້ອງເພິ່ນ.
ຮ້ອນນະ ເຫື່ອແຕກເລີຍ. ເນື້ອບ່ອນປີກມັນນີ້ນຸ້ມດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄັກປານຫຍັງ. ສຸດຍອດ.
ทำไมหนูไม่กินอ่ะ กินดิ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด มะเขือเทศ หล่นดิ <laughs> หล่นยามัน <laughs> มันหัวกวน เห็ดไก่โดนหัวกวน
ตังค์เยอะ แบ่ง
อะไร
แบ่งพี่
ตายไปหมดแล้ว
เสียหรอ เมื่อเช้ายังเยอะ
โอ้ เนื้อพี่น้อง
ไม่แบ่งกัน
จ้ำน้ำจิ้ม
10 บาท 10 บาท
ผักนี่ว่ะ
หายแล้ว
นี่อะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว เอากะละมังให้พี่ตองหน่อยนะ สีเขียวนั่นน่ะ พี่อ้อยวางอยู่ข้างหน้าเลย
หอม
นั่นแหละ เก่งมาก
ถ้าพี่อยากเอาออกมาดูอะ ถ้าอยากเอาออกมาดู เอาออกมาดู
อันนี้คืออะไร
ไม่แบบแดงๆ คล้ายๆ
แดดส่องหน้าพี่น้องเอ้ย
คล้ายๆ คล้ายๆ เลย
เนี่ยแน่นอน
อันนี้ก็มันคือแบงค์ที่มันไม่ใช้ไปแล้ว
เป็นเงินเป็นก้อนเป็นก้อน
แล้วก็ที่ฟันที่มันไม่ใช้ไปแล้ว แต่กลับมาใช้ได้อยู่
เงินด่วนก้อย
เงินด่วนหนู
กระดูกมัน
อย่าแย่งหนู หนูเก็บไว้
มันกระดูกมันดอก กระดูกไก่พี่น้อง
อันนี้หนูจะเก็บไว้ให้เพื่อน
พูดแต่มันมีส่งมา เขาก็มาตัดมือ
เงินเดือนดูเห็นไหม
ผักบุ้งเนี่ยกรอบเลย แซ่บ กินกับตำบักหุ่งเนี่ย โอ้ย เข้ากันคักมันยัง
ดูพี่ มันเข็นได้ด้วยนะ เข็นแล้วก็ปล่อยอ่ะ เห็นไหม จะให้ไหม อย่าเพิ่งตี ทำให้
ນີ້ໜັງໃນຄໍມັນນີ້ຄັກດີ.
เดี๋ยวนะ
ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລຸຍ.
มันคือ สามารถขับไป นี่สามารถขับไปบ้านด้วยนะ หนูจะทำให้ดู
ສຸດໆເລີຍວ່ະ.
ของหนูนะ ของพี่ ไม่ใช่ของพี่ ของหนูนะ
เดี๋ยวพี่จะเปิด
ทำอีกรอบนึง จะได้ นี่หนูจะเอาอันนี้อ่อน
ຄຳໃຫຍ່ໆ ຝາກພີ່ຕອນນ້ອງຄືເກົ່າ.
ไปทำ
เอานั่นไป
เอานี่ ดูนะ เห็นไหม ไปเลย พวกขับแรงๆ สิ อันนี้คือแดงสีฟ้า หนูจะเก็บไว้ให้ครู ครูหนูก็ ครูหนูไม่ดุ หนูจะเก็บไว้ให้ครู ส่วนแดงนี้หนูจะให้เพื่อนหนู
ອັນນີ້ຂອງນ້ອງຊັນເດເດ້ນີ້ ໃຫ້ແລ້ວບໍ່ກິນ.
แบ่งให้พ่อหนูด้วยนะ เดี๋ยวพ่อหนูจะกิน
ກະດູກຄໍມັນຄັກດີວ່ະ. ກະດູກຄໍມັນນີ້ຫຍ້ຳກຸບໆເລີຍ ບໍ່ແຂງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຸ້ມ. ຜູ້ນີ້ຄ້າຍໆຄ້ຽວກັບ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຄ້າຍໆຄ້ຽວ ຄ້າຍໆຫຍ້ຳກະດູກອ່ອນນະພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ຄັກອີ່ຫຼີວ່ະ ຄືເຮົາຫຍ້ຳກະດູກໝູອ່ອນ ກຸບໆໆໆເລີຍ.
ตรงนั้นไง ไม่เห็นตดเลย
ໄກ່ກໍໄມ່ໜຽວ ແຊບ.
เห็น ดู ดูสิ เห็นไหม ไม่เห็นตดเลย เอามา นี่ไง ก็อยู่ใกล้ๆ เองด้วยกัน
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກະຊິຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເບິດ ໂຕໜຶ່ງໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຕຳບັກຫຸ່ງກະເຫຼືອຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ່ະ ຝາກພີ່ນ້ອງຈັກໜ່ອຍ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ນຳແດ່ເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.